ฮัลโหลสเกนโนเดียสวัสดีครับทุกคนนี่คือรายการยูทีทีวีนะครับผมตอนนี้อยู่กับMinecraft Version 1.6.2 Survival นะครับโอ้เย่ ไม่คิดจริงๆว่าโอ้เย่แบบพี่เบติเฟอร์นะครับเย่ เย่เอาละครับตอนนี้ก็เราอยู่กับคนในเซิร์ฟใน Minecraft นะเขาจะมาร่วมผจญภัยในการเอ้ยอะไร เย่จังเลยโอเคนะผมวันนี้ผมจะมาแนะนำก่อนนะว่า part 4อันเก่าคลิปเก่าเนี่ยมันพังนะครับผมนะฮะซึ่งผมก็ต้องมาถ่ายใหม่ครับผมซึ่ง คลิปนั้นเนี่ยผมได้เจอทองนะครับผมซึ่งอยู่บริเวณข้างหน้าบ้านนี้เองนะครับผมเนี่ยก็คือเจอแหล่งทองแล้วนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับผมอ้าวเฮ้ยมีทองมาได้ไงเนี่ย อ้าว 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 อ๋อโอเคโอเคนะครับผมนะเราก็จะไป ทุกคนจะสร้างบ้านกันก่อนไหมครับผมนะ ผมขอไปสร้างบ้านก่อน ก่อนไหม จะสร้างบ้านก่อนไหมครับผมนะใครจะสร้างบ้านก็สร้างไปเลยนะครับผมนะแบ่งหน้าที่กันนะครับผมนะใครจะเป็นคนที่หาเนื้อใครจะเป็นคนทำฟางก็เต็มที่ กับชีวิต ทุกคนครับเราเจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ไร้เงา <laughs> เย้ตกสอบอ้าว เอาแล้วผมนะฮะโอเคครับผมก็จะขอไปตรงบ้านหลังที่สองนะซึ่งเป็นบ้านที่เจอทองเองนะครับผมใครจะตามผมมาก็ตามมาได้ฮะตายไม่รับประกัน ตายไม่รับประกันนะ โอเคตรงนี้งั้นอย่างที่เราบอกนะเดี๋ยวมีพี่แมมุงอยู่นะพี่ไปเดอร์ปิกเกอร์ นะครัชนะฮะ มีซอมบี้มากมายนะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ ใครจะตามมาก็ตามมาได้นะครับผมเราต้องไปถามเรื่องประวัติของแบบนี้หน่อยครับจากคุณอุ๊ดอุ๊ดเอ้ยไม่ใช่เกิดคุณอุ๊ดอุ๊ดกับคุณแพะนะฮะ นี่ไง นี่ไงเจอแล้วสวัสดีครับคุณแพะ นี่ไงสวัสดีครับคุณแพะสวัสดีคุณโยชิ เอ้ยอย่าไปฆ่ามันอย่าฆ่ามันฉันกำลังถามนี่แกทำกับฉันเนี่ยฉันขอตัวก่อนแหละอย่าฆ่ามันนะ ไม่ ฉันกำลังถามเรื่องประวัติEnder Dragon เลยแบบว่าแถวนี้มีโตเกียวไหม โอ้โตเกียวเหรอครับไม่มีอ่ะอ้าว โตเกียว creeper <laughs> ไม่ต้องยิ้มแล้วกูเจอ creeper กูไปนะครับ โอเคนะผมทุกคนนะตามผมมานะเราจะรีบไปบ้านหลังที่สองกันอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าผมจะไม่รอเพราะว่าผมจะ โอเคตามมานี่เลยตามมานี่เลยตามมานี่เลยผมอยู่นี่ ตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้างจะ lag ๆอยู่นะฮะ ให้โอเค ใครมันมาเลือกตั้ง ใครมันมาเลือกตั้งครับ อ๋อตามมาตามมาเลยตามมาเลย เฮ้ย เอางี้ดีกว่าไหมเรากลับไปเข้าบ้านก่อนแล้วค่อยไปตอนเช้า โอเคกลับบ้าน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 ด่วนเลยด่วน ด่วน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 โอ้ย โอ้ยเฮ้ยพี่กุ๊กกุ๊ก เฮ้ยใครตายเดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวเก็บของให้โอ้โหของเยอะเนี่ยอ้าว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  ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยโอ้ยหนูเอือ ตายโอเคฮะ เอาเรารีบเข้าบ้านมาก่อนครับผมนะไม่งั้นเนี่ยเราจะเจอสถานโอ้ยนั่นนั่น นั่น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 ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อนโอ้โหมีทองด้วยแหม นะฮะ อะไรแล้วเหรอ ไม่รู้ของใครเป็นของใครตอนนี้เก็บก่อน ตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้างจะ lag พอสมควรนะครับผมนะโอเคตอนนี้แล้วก็ลงมาที่ห้องใต้ดินก่อนนะครับอ้าวไหวไหมเนี่ย อุ้ยอ้าวซอมบี้ลงได้ไง อ้าว หยาบไม้อยู่อันดิงเอาไม้เดียว เซิร์ฟมา lag นะต้องเข้าใจผม เอาไหวไหมอ่ะลงมาห้องใต้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวลงมาล่างก่อนมาล่างก่อนลงมาล่างลงมาล่างก่อนของเขาเก็บให้บางส่วนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำกล่องเก็บ เดี๋ยว อ้าว ตรงนี้เซิร์ฟ lag นะฮะ ไม่รู้ของใครเก็บอันนี้หมดนะ ไม่รู้ของใครบ้าง โอ้โหเซิร์ฟ lag ค่อนข้างจะ lag พอสมควรนะฮะ อย่าถามว่าเจ้าของเซิร์ฟ lag ไหมก็ lag ครับ โอเคโอเค คือเราอาจจะไม่ยินเสียงสกายนะเพราะผมปิดเสียงเบานะผม นั่นดิมันลุมใครอะ มาเข้าบ้านก่อนไล่จนเช้าก่อนดีกว่านะผม เอา รีบเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนของอยู่ห้องใต้ดินนะของอยู่ห้องใต้ดินของอยู่ห้องใต้ดินนะ โอ้ตรงนี้ของเต็มอ่ะโอ้ค่อนข้างชมูลครับผมนะเดี๋ยวขอไปตอนเช้าๆเลยแล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมเนี่ยฮะโอเคตอนนี้เราเริ่มทำการสร้างบ้านให้ทุกคนอยู่กันนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้มีคนเข้าก็เยอะพอสมควรแล้วส่วนของ ห้องใต้ดินเนี่ยผมไม่ได้เก็บของใครก็ไม่รู้นะเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะก็ไป เอากันได้นะไม่รู้ของใครบ้างอะไรบ้าง นะก็ไปโดเอา กันเลยนะฮะ ส่วนไม้หรืออะไรนี่ก็ไม่รู้จะยังไงดีนะครัชนะฮะ ต้องเข้าใจเนี่ยเพราะว่าคนบางคนเนี่ยนะก็ โอเคเช้าๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่นะ โอเคก็ตัดต้นไม้สร้างบ้านกันเลยดีกว่าครับเราก็จะมาช่วยทำกันตรงนี้เลยนะทุก
Hello, what's up, you guys?
วันดีวันดีเฮ้ยตรงนู้นมีแกะใครเอาไป กันไกลกันไกลกันไกลเอา มั้ง ตอนนี้เราเตียงอยู่3เตียงนะฮะ โอเคมีเตียง3เตียง
เออคนเรียกพี่เลย
ภาคไหนไม่รู้
ช่วงนี้แบบว่าชุลมุนวุ่นวายหน่อยครับผมนะก็ต้องเข้าใจนะครับ นะโอเคเดี๋ยวเราจะไป ล่าขุมทรัพย์กันนะฮะ คือหลังจากที่ เฟลมารอบนึงแล้วนะเราก็จะไปดูว่ามันเจอจริงๆหรือเปล่านะก็เจออยู่จริงๆครับผมนะ รู้สึกว่าคนเขาจะเข้าออกบ่อยนะฮะ โอเค
เออแล้วได้ยินเสียงหายใจแบบผิดปกตินั่นก็คือผมไม่สบายครับ แต่ว่าดื้อเล่นเกมไง เออ
ต้องเข้าใจนะช่วงนี้เด็กไทยสมัยนี้ติดเกมกันนะครับรวมถึงผมด้วย
พี่ดาบ
รู้สึกระยะทางอยู่ประมาณแค่140เมตรเองนะถ้ามาด้านซ้ายของหมู่บ้านใครมาทักไลน์อะไรตอนนี้วะ ขอให้โชคดีครับผมนะฮะบ๊ายบายครับผมนะใครที่รู้สึกว่าแค่ตอนประมาณ2 ทุ่มด้วยก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียนตามปกตินะครับผมถ้าใครมาตื้อดึงยิงแม่งดีเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็มีคนออกไปแล้วนะเหลืออยู่ ประมาณ2คนมั้งนะ ไม่2ก็3คนนะครับ โอเคตอนนี้คือช่วงที่แบบว่าชุลมุนมากอาจจะมีเสียงรบกวนอะไรประมาณนี้นะ โอเคเฮ้ยใครก็ได้ให้บอกน้องคนไหนที่กำลัง ไม่พูดอะไรเงี้ยก็ขอปิดไมค์หน่อยเพราะว่าเสียงทีวีมันเข้านะฮะ เสียงทีวีใครเข้าขอปิดไมค์หน่อยฮะโอเคขอบคุณมากอ้าวผ่านกูเลย เอาแล้วครับผมเนี่ยก็มาอยู่ตรงบ้านหลังที่สองนะเอาไว้บ้านหลังแรกปล่อยให้คนเขา
ช่วยหาทางบ้านหน่อยเจ๊
เอา เฮ้ยเดี๋ยวหาบ้านหลังสองอยู่เนี่ยมาอยู่แถว
นะ
iron อ๋อแล้วมากว่าเจอ iron ตรงนี้เหรอ ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกว่าผมจะ รู้สึกซ้อนขึ้นแบบงงๆนะฮะ แต่เขากดZ นะเอ้ยไม่ใช่ Z กด M checkpoint home 2
ครับวันนี้ เราพูดไปเลย
โอเค home 2อยู่ไหน home 2โอ้ home 2อยู่นี่ นะบ้านหลังที่2เราอยู่ใกล้ๆโอ้โหอยู่เราต้องอ้อมกลับมาไกลเลยนะ
โอ้ชิต
ไหวไหมคุณแบ๊ก
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้ คือเซิร์ฟนี้ไม่ได้เปิดโคโลนะเพราะว่าคอมมันไม่แรงพอที่จะเปิดนั่นเองนะครับผมนะฮะคือเป็น
เกี่ยว เกี่ยวอยู่
ก็ตอนนี้ก็เปิดแบบแรงๆก่อนนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาเล่นกันใหม่นะฮะคือที่จริงเซิร์ฟนี้ไม่ได้เปิดเป็นทางการนะฮะคือไม่ได้เปิดเป็นทางการเพราะว่ายังไงผมเปิดให้แค่เล่นเฉพาะ คนที่รู้จักเท่านั้นเองนะครับผมนะ จริงๆเนี่ยถ้าเปิดแบบให้ทุกคนเล่นเนี่ยมันจะลำบากมันจะแหลกแบบแหลกมากประมาณนี้นะฮะเข้าใจนะครับผมบ้านอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยไปไหนแล้วนะเอาหายแล้ว
บ้านหลัง ที่สองอยู่ไหนเนี่ยเอาผมคิดว่าผมหลงทางนะที่จริงเนี่ย ผมจำไม่ได้ผม mark point ว่าชื่ออะไรนะฮะ อ๋อผมสองอันนี้โอเคโอเคผมสองผมสองผมสอง อ๋อผมสองอยู่นู่น140 เมตรนะฮะ ที่จริงมันมีผมสองมีสองหลังนะฮะก็คือที่ผม mark ไว้มันจะปนกับ mark กับเซิร์ฟเก่าด้วยไงผมคือแบบมันจะมีแบบอันที่เคยเล่นเซิร์ฟเก่าๆเนี่ยที่ผม mark ไว้มันจะติดอยู่ในนี้ด้วยคือมันจะสับสนไงว่าอันชื่อผมอันไหนที่ผม mark ไว้หรืออันไหนที่ผม อะไรไว้นะคือมันจะปนไง คือต้องเข้าใจกันหน่อยไอ้นี่ TP อย่างเดียวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงมุมกัดอุ้ยแมงกัด
คือเราก็ อุ้ยจุ้ยโอ้โหตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะไม่เอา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 ผมสองผมสองผมสองอ้าวไม่ใช่ตรงไหนอ่ะอ้าว
ตัวสองตัว
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะตรงไหนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยกระตุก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 โอ้ย
<laughs>
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ย โอ้ย
เพื่อนเรา
โอ้ยมันสงครามการเมืองใช่ชัดเอ้ยอย่าโอ้ยเออตายอยู่ในบ้านพอดีเลย โอเคนะผม อ้าว ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเก็บของไปให้แล้วกัน
โอเคขอบคุณมาก TP มาเลยไหม
ที่ต้องบีม
TP มาตอนนี้อยู่ตรงในบ้านแล้ว ก็ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็รู้สึกว่าจะ lag มากพอสมควรนะฮะเอาคนก็ออกอยู่นะครับผมนะฮะก็คือ part นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผมก็คือสร้างบ้านเอาให้รอดก็พอสำหรับคนอื่นนะส่วนผมก็ขอดูการเติบโตอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันแบบทั้งที่ lag ๆเลยแล้วกันนะ โอเคนะอ๋อแล้วครับผมขอต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมนะไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอทุกคนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมขอตัวไปก่อนแล้วครับว่าเจอกัน part หน้าครับผมวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ตอนนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย